เราก็เคยเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ทำแบบนั้นหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้เรายังทำอยู่เลยเพราะว่าเราก็คิดว่าถ้าเราด่าเขาเจ็บๆแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นฝ่ายที่ได้พลังหรือเหนือกว่าเขา แต่ว่ามันไม่จริงเลยค่ะ ในมิติที่3เนี่ยอันเนี้ยเป็นภาพที่ชัดมากถึง สิ่งที่กลไกโดยอัตโนมัติของเขาที่ทำ โดยที่อยู่ในระดับของจิตใต้สำนึกเพื่อปกป้องตัวเอง คือมันอย่างนี้ค่ะ เวลาที่เด็กเนี่ยเขาถูกทำร้ายจากพ่อแม่หรือคนที่เลี้ยงดูมาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกในทางจิตใต้สำนึกที่รู้สึกเหมือนกับว่า คนเหล่านี้ เวลาที่ทำกับเขาเนี่ยมันเหมือนคนเหล่านี้ได้พลังจากเขาแล้วเขาก็เลยกลายเป็นคนที่สูญเสียพลังเจ็บปวดเสียใจ เพราะนั้นเขาเลยเกิด วิธีการคิดในตรรกะที่ผิดๆก็คือว่าการที่เราสามารถทำร้ายคนอื่นเนี่ยจะทำให้เรามีพลังเหนือกว่า อีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการปกป้องตัวเองที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าวิธีการแบบนี้คือการดึงพลังมาจากมนุษย์การที่เอาชนะเขาได้คือการดึงพลังการที่เอาเปรียบคนได้คือการดึงพลังเพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งเหล่านั้นและมีพลังเหนือกว่าอีกฝ่าย ซึ่งอันเนี้ยผิดมากๆเลย นาอยากจะบอกผู้ฟังทุกๆคนนะว่าเราลองคิดซิว่าบางทีเวลาที่เราทะเลาะกันกับใครเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราด่าเขาแรงกว่าเนี่ยมันเหมือนเราจะทำให้เขาเจ็บปวดมากกว่าและเราจะเหนือกว่าและชนะมากกว่าเนี่ยคือกลไกที่มันเกิดขึ้นในระดับของจิตใต้สำนึกถูกไหมคะ เราก็เคยเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ทำแบบนั้นหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้เรายังทำอยู่เลยเพราะว่าเราก็คิดว่าถ้าเราด่าเขาเจ็บๆแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นฝ่ายที่ได้พลังหรือเหนือกว่าเขา แต่ว่ามันไม่จริงเลยค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำใครเจ็บปวดหรือว่าเสียใจเนี่ยถ้าเรากลับมาทบทวนหรือนั่ง นึกย้อนกลับไปเพื่อคิดทบทวนว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเมื่อเราทำแบบนั้นน่ะเราเจ็บเราได้พลัง เรามีความสุขมากขึ้นหรือเราทุกข์มากขึ้น ถ้าเราเผชิญหน้ากับความเป็นจริงเราก็จะรู้ว่าเราทุกข์มากขึ้น แต่บังเอิญว่าเด็กที่ทำแบบนั้นกับคนอื่น เขาคิดว่าเขาจะเหนือกว่าเขาจะได้พลังมากกว่าเขาจะปกป้องตัวเองเพื่อไม่ให้ใครมายุ่งกับเขาแล้วเขาก็จะสามารถปกป้องตัวเองได้ เขาคิดว่าสิ่งนั้นน่ะมันเหนือกว่าและเขาก็ไม่สามารถที่จะ ทบทวนย้อนหลังอย่างที่นาขอให้ ผู้ฟังเนี่ยค่อยๆทบทวนย้อนหลังแล้วก็เห็นว่ามันไม่จริง เพราะนั้นอันนี้มันเป็นกลไกการปกป้องตัวเองอย่างเป็นอัตโนมัติ ที่จะทำสิ่งนี้เพื่อที่จะดึงพลังจากคนที่อ่อนแอกว่ามาใส่ตัวเอง และคิดว่าตัวเองจะมีพลังเหนือกว่า แต่มันไม่ใช่เลย